เฮ้ยโอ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 ้ยหายแล้วโอ้ทุกคน map มันอะไรวะเนี่ยมันทรหดในขนาดนั้นนะ เฮ้ยโอ้โหหวานเจี๊ยบเลยมุมนี้ โอ้ยมองเห็น โอ้โหเยอะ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 อะไรวะเนี่ยเฮ้ย <laughs> ยิงไม่รู้เรื่องเลย โอ้ หนึ่งนายเฮ้ย เฮ้ย <laughs> หันมาโคตรหลอนเลย หากคุณกำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูกมาที่ Termcodgame Termcodgame รับเติม CP Call of Duty ในราคาที่ถูกกว่าเติมเองนะครับตอนนี้ทางร้านจัดโปรลด 50% ด้วยนะครับรีบไปจัดด่วนๆราคาดีมากแล้วก็อย่าลืมตอนใช้บริการใส่โค้ด TGHAWKEZ ด้วยนะครับได้ส่วนลดพิเศษด้วยนะนอกจาก Call of Duty เนี่ยก็มีเกมอื่นอีกมีทั้งเกม Free Fire ROV Valorant Overwatch อัปเดตซีซั่น6ซีซั่นสุดท้ายเข้าเกมแล้วนะครับเติมผ่านร้าน Termcodgame ได้ราคาถูกกว่าเติมเองเช่นเคยนะครับใครสนใจติดต่อได้ที่ Termcodgame เติมประหยัดเติมถูกเติมเร็วนึกถึง Termcodgame ครับผมต่อปืนนี้กันจากคลิปที่แล้วนะครับรอบนี้ของแต่งมาครบแล้วนะครับซึ่งเอาจริงๆคือแต่งยังไงก็ได้อะปืนนี้ก็คือมันโกงมากเลยทุกคน recoil มันแทบไม่มีอะยิ่งใส่ไอตัวสต็อกตัวนี้นะทุกคน Rifleman เนี่ยคือแบบเหมือนเล่น STG ก่อนหน้านี้เลยคือเป้ามันนิ่งแบบไม่ต้องขยับไปไหนเลยนะครับซึ่ง optic เนี่ยผมก็เลือกใช้ได้แบบเอาตามที่ชอบไปนะคลิปที่ผมลองปั่นๆเอาไปเล่นตัวคูณ4ดูนะครับก็สนุกดีเหมือนกันนะเพราะเราเล่น red dot มาเยอะละเราลองเล่นตัวคูณ4บ้างนะกระสุนก็40เท่าเดิมครับอันนี้มากสุดละส่วนบาเรลเนี่ยผมก็ยังใส่เป็นตัว Phantom อยู่นะแต่ว่าถ้าใครอยากบวกระยะแบบสุดขั้นเลยก็ใส่ตัวแรกก็ได้นะครับผมแล้วก็ muzzle ผมใส่เป็นตัว Quarter Master นะครับเท่านี้เลยที่เห็นในคลิปนะครับคือเอาง่ายมัน <laughs> อยากแต่งไงก็ได้จริงๆนะปืนนี้คือมันนิ่งอยู่แล้วนะครับเล่นง่ายมากๆคือมันแบบเวอร์จน balance มันพังอ่ะทุกคนผมบอกเลย <laughs> มันโหดเกินนะครับผมโอเคทุกคนเราไปลุยกับปืนใหม่กระบอกนี้กันต่อในโหมดที่นัวที่สุดของ Warzone นะตอนนี้ครับผม มันมาจริงๆครับทุกคนกลับห้อง2ชั่วโมง <laughs> ผมจะยิงสักกี่นาทีดีวะ <laughs> ยิงจนแบบว่าโอ้มาตรงนี้ก่อนเลย อุ้ยตกโผล่ไหมโผล่ไหม อุ้ยหลังยิง ให้หัวนึง โอ้โห ชิบหายแล้วมันแคมป์บนนั้นเอ้าได้คิวอะ ข้างบนมี ผมกำลังจะบอกว่าผมได้ยิงสัก30แจมบนแจมบนแจมได้หนึ่ง เฮ้ยโอ้โหยิงหัวไหนวะเนี่ย <laughs> หัวเยอะจัง โอ้โหแท็กนี้แม่งโคตรโกงเลยอะเหมือน wallhack อะทุกคน เฮ้ยเฮ้ยโอ้เฮ้ยหัวปลาเฮ้ยเราไปโซนอื่นบ้างดีกว่าวะ เราเล่นตรงนั้นบ่อยละ เรามาดูเฮ้ยตรงนี้3คน เฮ้ยหายแล้ว ดูหัวไปอย่างเร็ว <laughs> เอ๊ะโจด เอ๊ะวันนั้นมีคนอ๋อตอนนั้นยิงไม่ได้นะครับเราได้เรียนรู้แล้ว คนว่าผมทำได้หรือไม่ โอ้ย จังหวะสุดท้ายขี้หัวไป3 เม็ด เกือบไม่รอดเมื่อกี้ เราต้องรีบ reset ก่อนนะครับเฮ้ยนัดเดียว แดมเหรอ คนลาดผม เฮ้ยมีซอมบี้ด้วยเหรอ ทำไมนายเป็นซอมบี้อ่ะ โอ้ไปแล้ว <laughs> วาร์ปหนี ผมไม่รู้ว่าผมเจอกับตัวอะไรเว้ยผมกลัวแบบอะไรที่ผมยังไม่ได้แบบว่าเรียนรู้ <laughs> เดี๋ยวจะโดนอะไรแบบคาดไม่ถึง ไปก่อนเลย ตัวไกลๆเฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะ What the โอ้มันอะไรกันเนี่ย เฮ้ย ถามจริงมันเกิดอะไรขึ้น เพื่อนโดน เพื่อนก่อน อันแน่ตัวนี้เล่นกับเหยื่อ นี่ผมเผื่อเยอะไปเหรอวะ หรือเผื่อน้อยไปวะ ดูสิ ปึ๊บ
Marked hostiles.
เฮ้ย ดีมันไม่เห็นผม มีเซลล์ป่าวะนะ ใส่กล้องนี้มันเพลินดีนะ ผมชอบยิงกล้องไกลๆเอาแล้วกัน แต่ว่า meta นี้ก็ต้องเป็น red dot เราต้องเล่นอะไรที่มันแตกต่าง
Enemy marked.
แบบมันเม้มหัวมันดีว่ะ เอ้า นั่นซอมบี้หรือคน กระสุนจะหมดวะ มันยินเสียงอะไรแปลกๆในนี้วะ โว้ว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  เฮ้ยมีคนอยู่หลังรถเอ้าตัวนี้เหรอ ขอกระสุนหน่อย
Anyone got mid-cal rounds?
ขวามีเมื่อกี้ เฮ้ยโอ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 ้ยหายแล้ว ข้างบนยิง โอ้ออกก่อน ผมจะขึ้นไปยิงพวกข้างบนยังไงดีวะ เฮ้ยอยู่ไหนอะ เฮ้ยโอ้ยรอดอยู่แล้ว อยากรอดอ่ะจริงผมอยากรอดมากเลยรู้ว่ามันเกิดใหม่ได้แต่ว่าผมอยากรอดอ่ะ โอ้โหคนละตัวด้วยมั้งน่ะคนละมุมเลยยิงผมว่าห้องนี้มันแปลกๆเราทำอะไรกันวะเฮ้ยตัวนี้ไม่รอด แตก เกือบไม่รอดเรา เฮ้ยตองไฟเหรอ เล่นกันอยู่อย่างนั้นอะ <laughs> ตองไฟนี่อยู่ได้ตลอด เฮ้ย <laughs> มันโดนอะไรเด้งออกไปวะ อยู่นี้มีคนมาเยอะมาให้แบบซ้อมเป้าเรื่อยๆเลยว่ะ เดี๋ยวเราจะได้คมขึ้น จากการซ้อมยิงแถวนี้ เฮ้ยมาไงไม่เกี่ยวนะอ่ะโอ้ยดู พี่เขาแบบลงมาแก้แค้นแบบทันใจอ่ะ ขอลองมั่วพวกบนสักรอบหนึ่งวะ ดูด้วยว่าเราจะทน แข่งได้แค่ไหน ปั๊บ ปั๊บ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  เฮ้ยมาดิอ้ายดูอีกแล้ว ตรงไหนก็มันว่ะแบบนี้เอ้ยตรงนู้นก็ได้ ตรงนี้ก่อนแล้วเราค่อยไป control ต่อ ไหนวะ นี่ไง ที่หัว ไม่ตามอ่ะ เอ้ยทำไรอ่ะ <laughs> เฮ้ยเหี้ยเกือบตาย ปั่นดีว่ะ เฮ้ยสองโอ้โหไม่มีเกาะจะไปรอดอีกวะเนี่ยเฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะ เกาะลอยฟ้าเหรอ ไปดูสิ shipment นี่ว่ะ เอา shipment มาอยู่บนนี้เนี่ย What the fuck โอ้ทุกคน map มันอะไรวะเนี่ยมันทรหดในขนาดนั้นนะ เฮ้ยโอ้โหหวานเจี๊ยบเลยมุมนี้ โอ้ยมองไม่เห็นโอเค เฮ้ย อยู่เกาะลอยฟ้าทุกท่าน โอ้โหเรา ดูตัวคนเดี๋ยว จุดดำๆ มันจะไปถึงไหนวะว่าได้เวลา พุ่งลงไปแล้ว วู้ฮู้
Squad mates redeploying. Well done.
เฮ้ยตัวอะไรอ่ะเฮียตกใจหมด
Enemy soldier incoming.
ใครลอยมาวะ
You have a buy station inbound.
มันเข้าวาร์ปไปแล้ว ยิง คนนี้ก่อน
Friendly buy station is ready.
โหบนหอ ยิง ยัดเกาะ เอาสบอ ไปซิงข้างล่างก่อน
Your squad mate's back on station.
ผมว่าตรงนี้ มีกลิ่นคนทำอะไรแปลกๆโอ้ยมองไม่เห็นเฮ้ย
Good work.
เฮ้ย เฮ้ยลูกซองไปแล้ว โดนมาดิ ไอ้เหี้ยนึกว่าตัวเดียวกันไอ้สัส <laughs> กูยิงใครดีวะเนี่ยสโมกก่อน ไปแล้ว แกตายแน่ลูกซอง ทับหัวมัน บัก <laughs> ลูกซองเฮ้ย คนละตัว รีบหัว
Some for later. Incoming supply drop. Enemies are dropping into the area. Watch the skies. Supply drops on the ground.
ว้าวหนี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  <laughs> ถ้าผมเหยียบทับลงไปเนี่ยผมจะ ว้าวโอเค ลงไม่ตรงลูกแก้วคือผมจะลองแบบพุ่งไปลงใส่ลูกแก้วแบบเราจะได้บูทหรือเปล่าเวลาเราว้าไปอีกที่หนึ่งอะเราลองดูดีกว่าว่าเป็นอย่างไร <laughs> โอเคไม่ได้ นี่ดีกว่า Control Center เมืองคนตึง โหเป้าโคตรสายเลยเดินเล็งเฮ้ย ยิงมาจากไหนวะน่ะ เอาเหรอเฮ้ย
Squad mates back on station. Good work.
เม็ดเดียว เฮ้ยใครมาวะ ไปดีกว่า เลี้ยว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 ปั๊บ ปั๊บหนึ่งนาย ตัวนั้นไม่เกี่ยวนี่หว่า โอ้มันเล่นในวง safe zone อะ เข้าออกยิงไม่ได้ไปดีกว่า ใครทำนายวะเพื่อน โอ้ตัน จะบ้าตาย ไม่ยินเสียงคนวะ เสียงหน้าเองเหรอเพื่อน โอ้ยมีหอบแบบ old school เฮ้ย อะไรเนี่ยอ๋อไอตัวนี้เองรถหอบ ทำไมเหมือนฮอมีเหมือนรู้สึกว่ามีคนบังคับเลยวะ เฮ้ย คลีหัว คือมันแรงจนรู้สึกว่า มันเวอร์ไปอะ recon ก็ไม่มี หนึ่งนายเฮ้ย เฮ้ย หันมาโคตรหลอนเลย ว้า เลยไปไหนอะเพื่อน ยิงน็อก เฮ้ยมันชอบนั่งทำไมตรงนั้น quest อะไรวะ โอ้ดูดิปืนมันยิงแบบ คือ balance พังอะครับผมไอ้ปืนสองกระบอกที่เข้ามาตอนเนี้ย โกงจน balance พัง คือมันเกินไปเว้ย SCG แรกๆยังไม่ขนาดนี้เลยอะ เหลือเชื่อ รอยเยอะ เฮ้ยเสียงอะไรวะ ขวามือ อ้าวหนีตาม ไหนละ บอท เฮ้ยอยู่นู่น
Got movement here. Mark hostile.
ซาร่าอยู่นู่น ลาซาร่า คนเฮ้ยนึกว่าบอท เกือบแล้วกู เฮ้ยเฮ้ย โอ้ เกือบตายเลือดเหลือน้อยมากเมื่อกี้จะเข้าไปเคลียร์เฮ้ย ไม้ล่าง ปับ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  ดูความนิ่ง คือพังจริง
Rage fuel you, not control you.
balance ตอนนี้ ก็นั่นแหละครับ จบภาคแล้วพี่เขาก็จัดให้หน่อย เฮ้ย หนี
Enemies dropping into the
ตาม หนีไปไหนเพื่อน
Get your head in the game, Kate.
เฮ้ย บอทยิง เฮ้ย บอทเกือบเอาเราตาย นี่ sneak วิธี sneak แบบเนียนๆไอ้ทำอะไรอ่ะ
Squad mates redeploying. Well done. Supply drops incoming. Take it or leave it.
น็อกแล้วเข้าไปทำไมวะ
Supply drop landed.
มีอะไรวะเฮ้ย
Marked it as a... We got reinforcements inbound.
ทำอะไร ได้อะ ไปดีกว่า เล่นกันชิลจัดเลยวะ โดดใส่หัว
Enemies are dropping into the area. Watch the skies.
โอ้โหเยอะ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 อะไรวะเนี่ยเฮ้ย <laughs> ยิงไม่รู้เรื่องเลย โอ้ ไอตัวนี้หัวปลาหัวมันใหญ่อะเล็งหัวง่าย
Squad mates redeploying. Well done.
ไม่บอลเฮ้ย เฮ้ยหัวปลา เกือบตาย
Get your head in the game, Kate.
เฮ้ยเอาเพื่อนนี่หว่า อะไรวะเนี่ยไอ้ตัวนั้นไปไหนวะ มันอยู่ซ้ายมือเรา <laughs> มันก็หาเราไม่เจอเว้ย ออกไปดิไอ้เวร เฮ้ยระเบิด มันอะไรกันวะนี่ โอ้ยตรงนี้มันมั่วจังวะโคตรมั่ว
Enemies on a kill streak. Incoming supply drop.
มองไม่เห็นนะผมต้องยิง หยุด
Supply drops on the ground.
เพราะผมมองไม่เห็นจริงๆเฮ้ยเสียงอะไร ว้าวว้าวว้าวใครวะ
Dropping into the area. Watch the skies.
บอท ไอ้เวนตกใจหมด เฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่บอทไรนี่ตาไล ตาไลซิกรถผมจะรั่ว
That's some good work, soldier.
Your squad mates redeploying. Well done.
ไปครับล่าอย่าให้หนี โอเคเหมือนบอทเลย หวัดเจี๊ยบมาจังหวะเขามั่วพอดี ไม่มีเกาะสักตัว ตัวนี้ยังไงอะ
Enemy soldier in.
โอ้ยเกือบตาย หายแล้วเฮ้ยโอ้ ดีโน่เข้าหัวไปเยอะ
Some for later.
ตัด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  ผมว่าเป็นแมปที่ วอร์มเป้าซ้อมเป้าได้ดีอ่ะ โอเค จบที่61 คิว <laughs> มันแบบมันจนแบบว่าเราไม่มีอากาศหายใจอะด้วยแบบนี้คลิปหน้านะครับเราเตรียมตัวเลยทุกคนอีกปืนหนึ่งแม่งก็เถื่อนเหมือนกันคือลองเอาไปถือเล่นแล้วแม่งแบบเล็งแล้วเดินเล็งโคตรเร็วอะเดี๋ยวรอดูกันกับปืนหน้าคลิปนี้เราจากกันตรงนี้ครับผม ไปละจ้า